ทุ่มนะคะ
ค่ะทางรายการก็ขอแสดงความเสียใจมาด้วยนะคะ ไป ที่ค่ายเมกะเคนะคะ พี่หนุ่มกฤษไข่บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หันมาจับละครแนวพีเรียดนะคะ เมื่อวานมีการบวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้ว ที่ช่อง 3 เรียกว่ากองทัพนักแสดงมากันเยอะเลยทีเดียวหลายสิบชีวิตทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ยนะคะ กับละครเรื่องสุดแค้นแสนรักบรรยากาศเรียกว่าคึกคักมากทีเดียวไปติดตามค่ะ
เปิดกล้องถ่ายทำกันมาได้ประมาณ 60% แล้วสำหรับละครสุดแค้นแสนรัก ละครแนวพีเรียดเรื่องแรกของค่ายเมกะเคที่ผู้จัดพี่หนุ่มกฤษนั่งแท่นกำกับเอง และดึงผู้ช่วยมือขวาอย่างพี่ดุลอดุลขึ้นมาเป็นผู้กำกับร่วมอีกคน โดยเมื่อวานนี้เบิกฤกษ์ดียกทัพนักแสดงทำพิธีบวงสรวงท่ามกลางสายฝนโปรยปลายเบาๆที่ช่อง 3 หนองแขมทั้งพี่แหม่มจินตรา พี่ต๊งเหน่งรัดเกล้า โรมพัชตะ เบนซ์พรชิตา โดนัทมนัสนัน น็อตวรฤทธิ์ น้ำฝนกุลนัท ยาย่าหญิง บอยพิษณุ และเป็นการเล่นละครเรื่องยาวครั้งแรกกับทางช่อง 3 ของหนุ่มมอสปฏิภาณซึ่งนักแสดงชุดนี้จะมาจุดชนวนเรื่องราวสุดแค้นระหว่างสองครอบครัว ที่ต้องมารับบทบาทตั้งแต่วัยรุ่น พัฒนาไปจนถึงเป็นพ่อเป็นแม่กันเลยทีเดียวครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่หรือเปล่า
อย่าเห็นแค่เบนซ์แล้วบอกว่ารุ่นใหญ่ครับ เพราะว่าเรามีรุ่นใหญ่กว่านี้นี่ก็คือพี่ต้องเน่ง
อย่าตัดสินพวกเราเพราะ
ใช่ครับผมอย่าตัดสินอย่างนี้
ก็ยินดีครับที่ได้คืออยากร่วมงานกับทางทีมงานช่อง3มานานแล้วครับแล้วก็ดูน้องๆเล่นโอ้โหทุกคนเก่งมากก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็สุดแค้นแสนรักเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมชอบนะครับเพราะว่านวลเนียตบตีถึงขั้นด่าควายร้องไห้กันเลยครับ
คือจริงๆเรื่องเข้าใจง่ายคือจริงๆเป็นเรื่องของมนุษย์เรื่องของคนอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของการ
ที่เหมือนชีวิตประจำวันเหมือนกันนะเพราะชีวิตคนในครอบครัวที่แบบเหมือนแบบอยู่ในชีวิตประจำวันแหละมันมีอะไรต่ออะไรบ้าง
ใช่เป็นเรื่องของคนแล้วก็ อ่าฮะ ถ้าเกิดสมมติเป็นมนุษย์ดีอ่ะก็จะมีอยู่สองคนคือพี่แหม่มจินตลากับพี่มอสเท่านั้นอะในเรื่องอ่ะมันผิดปกติ
ดีคนดีที่สุดอะ กับพี่มอส มันเหมือนอยู่ในวงเวียนกิเลสตัณหาที่มันมีความอาฆาตพยาบาทกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่มีความรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ให้อภัยละผมไม่ยอมอะไรเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
และถัดจากรุ่นพ่อแม่ก็ต้องมีรุ่นลูก ซึ่งรุ่นลูกก็จะมี 2 ช่วง คือช่วงวัยรุ่นมัธยม ที่ได้น้องๆนักแสดงหน้าใหม่เตรียมแจ้งเกิดมากมาย ก่อนที่จะเติบโตเห็นพัฒนาการของตัวละครเข้าสู่ช่วงวัยทำงาน ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวแสนรัก ต่อจากความแค้นของรุ่นพ่อแม่อย่างหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์เพื่อนคณิน อาโปณัฐวิน ชิปปี้สิริน โมนาอนุธิดาและอีกหลายคนจนในวันบวงสรวงทีมงานต้องทำแผนผังตัวละครมาให้ได้ชมว่าใครเป็นเครือญาติเป็นลูกหลานของใครซึ่งนักแสดงรุ่นใหม่ๆก็ต่างบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาร่วมประชันบทบาทกับนักแสดงมากฝีมือ โดยสุดแค้นแสนรักจะเดินหน้าถ่ายทำอีก 40% ที่เหลือในสัปดาห์หน้า และเตรียมออกอากาศให้แฟนๆได้ชมกันในปีหน้าครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
ค่ะส่วนอีกเรื่อง